ฮอตจนใจสั่นน้องเหนือนุ่งชุดว่ายน้ำอวดความแซ่บซูมแล้วซูมอีก ยิ่งโตยิ่งสาวยิ่งสวยไม่แผ่วเลยจริงๆสำหรับน้องเหนือดิสรยาเตชะไพบูลย์ลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่ กบ ปภัสรากับเอ๋พรเทพเตชะไพบูลย์ซึ่งหากได้ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนั้นก็มักจะได้เห็นภาพความแซ่บ ของเธออยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดน้องเหนือก็มาสาดความแซ่บในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์กันแต่เช้ากับภาพล่องเรือสวยๆ ในชุดบิกินี่สีขาวแซมฟ้าที่เห็นแล้วตาแทบค้างแอบมีลอนกล้ามท้องเบาๆพร้อมแคปชั่น Morning Call เครื่องหมายสี่เหลี่ยม divealot เครื่องหมายสี่เหลี่ยม tapanacatamaran หลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างมีหนุ่มๆสาวๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิสวย มากๆ ไฟลุกแต่เช้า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  Lively lovely สุดคิ้วไว้ค่าและอื่นๆอีกมากมาย